อาการปวดหลังเรื้อรัง นับเป็นปัญหาที่กวนใจของใครหลายๆคน โดยเฉพาะกลุ่มวัยทำงานและผู้สูงอายุ ในวันนี้เราจึงนำข้อมูลดีๆมาฝากกันค่ะ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดอาการปวดหลังคือ การใช้งานที่มากเกินไป ร่วมกับอายุที่มากขึ้น ทำให้เกิดอาการปวดหลังได้ ความเสื่อมของกระดูกตามอายุ พฤติกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน เช่น การนั่งทำงานเป็นเวลานาน หรือท่าทางในการออกกำลังกายที่ไม่ถูกต้อง อาการปวดต่างๆ เกิดจากอะไรได้บ้าง หนึ่ง ปวดล้า ปวดเมื่อย หรือมีตำแหน่งที่กดลงไปแล้วรู้สึกปวดมากขึ้น อาการปวดแบบนี้เกิดจากกล้ามเนื้อหดตัว สอง ปวดแบบมีอาการชา อาการอ่อนแรง หรือปวดร้าวเหมือนไฟช็อต อาการเหล่านี้เกิดจากความผิดปกติของเส้นประสาท ทั้งนี้อาการปวดหลังสามารถรักษาได้ด้วยตัวเรา เพียงแค่หันมาใส่ใจตนเองสักนิด ปรับพฤติกรรมสักหน่อย คุณเองก็สามารถจัดการกับอาการปวดเหล่านี้ได้ ขั้นตอนมีดังนี้ หนึ่ง การนั่ง ควรนั่งเก้าอี้ให้เต็มก้น และเอนหลังไปที่พนักพิง เพื่อให้ร่างกายถ่ายเทน้ำหนักบางส่วนไปที่เก้าอี้ แทนที่จะทรงตัวด้วยกระดูกสันหลังเท่านั้น สอง การยืน ควรยืนให้ขากว้างเท่ากับสะโพก โดยวางน้ำหนักไปที่ขาทั้งสองข้างให้เท่ากัน เพื่อเพิ่มความสมดุลของร่างกาย สาม การทำกายภาพหรือการฝังเข็ม เพื่อยืดกล้ามเนื้อและบรรเทาอาการปวด และ สี่ ชุดปรับสรีระสเปกตรัม HE&ME ผลิตภัณฑ์สเปกตรัมเสื้อ เป็นผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยให้คุณมีบุคลิกที่ดีขึ้น พร้อมกับสุขภาพที่ดีขึ้น ด้วยเนื้อผ้าเส้นใยสเปกตรัมผสมไทเทเนียมเจอร์เมเนียม เพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และโครงไทเทเนียมเจอร์เมเนียมเมมโมรี่อัลลอย โครงจดจำรูปร่างตัวเอง ไม่หัก ไม่งอ ไร้แรงกดทับ ช่วยประคองร่างกายให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ตามหลักสรีรศาสตร์ เพื่อบรรเทาอาการปวด และแก้ปัญหาหลังโค้งผิดรูป อีกทั้งยังฝังหินแร่จำนวน สี่ เม็ด ตามตำแหน่งลมปราณที่สำคัญของร่างกาย เพื่อปรับสมดุลลมปราณ และแทนการนวดหรือการกดจุด เพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อย ผลิตภัณฑ์สเปกตรัมเสื้อ HE&ME ชุดปรับสรีระที่จะช่วยปรับบุคลิกท่ายืนและท่านั่งของคุณให้ดีขึ้น พร้อมทั้งช่วยดูแลร่างกายจากภายใน ให้คุณมีรูปร่างที่ดีพร้อมกับสุขภาพที่ดี